จะมีบ้างไหมที่เธอจะคิดถึงคนอย่างฉัน จะมีบ้างไหมที่เธอ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อต่อๆไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงละครบู๊เรื่องเก่าๆกันนะฮะนั่นก็คือเรื่องนักสู้พันข้าวเหนียวนั่นเองนะครับนักสู้พันข้าวเหนียวนะครับผมเป็นละครของทางค่ายพอดีคำเป็นละครบู๊เรื่องแรกของค่ายพอดีคำเลยนะครับที่สร้างแต่ว่าไม่ใช่ละครเรื่องแรกนะเป็นละครบู๊เรื่องแรกที่ทำนะครับในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ตอนนี้เนี่ยก็เกือบจะสิบปีกันแล้วนะครับถ้าเป็นปกติเมื่อก่อนนะครับผมก็จะมาทำคลิปมโนนะครับว่าค่ายไหนเนี่ยจะเอามาสร้างใหม่แต่วันนี้นะครับปัจจุบันเนี่ยไม่ได้ทำแบบนั้นแล้วก็คือจะมาพูดถึงว่าถ้ารีเมคเนี่ยพวกคุณอยากให้ใครนะครับผมมารับบทเป็นพระนางและตัวละครอื่นๆนะครับเรื่องนักสู้พันข้าวเหนียวนะครับตอนที่ออกอากาศตอนนั้นเนี่ยมีเรตติ้งนะครับเฉลี่ยอยู่ที่ สิบหกจุดสี่ นะครับเป็นเรตติ้งที่สูงอยู่ประมาณนึงนะและในกระแสตอนนั้นเนี่ยเมื่อภาคแรกเนี่ยจบไปนะครับเคยมีข่าวว่าจะสร้างภาคสองด้วยนะเพราะว่าในขณะที่ออกอากาศนะครับตอนนั้นเนี่ยเรตติ้งและกระแสเนี่ยค่อนข้างจะดีเพราะเป็นละครแนวบู๊ฮีโร่แบบว่าเป็นแนวใหม่ๆที่ทางช่องเจ็ดเนี่ยไม่ค่อยได้ทำนะครับถึงกับทางช่องเนี่ยให้สร้างตอนเพิ่มกันเลยทีเดียวและพี่เชียร์ที่คำพรตัวนางเอกนะครับก็เคยออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเหมือนจะมีภาคสองตอนแรกมีคุยคุยกันว่าจะได้ทำภาคสองแต่สุดท้ายเนี่ยก็ไม่ได้ทำนะครับอ่ะวันนี้เรามาคุยกันดีกว่าว่าในตัวละครของเรื่องนักสู้พันข้าวเหนียวเนี่ยมีใครกันบ้างนะครับไปพูดถึงตัวพระเอกกันก่อนเลยละกันนะครับตัวพระเอกของเราก็คือพี่นิววงศกรนะครับรับบทเป็นบักเสือหรือว่านักสู้พันข้าวเหนียวนั่นเองนะครับตัวของนักสู้พันข้าวเหนียวเนี่ยเขาก็จะมี character เก่งกาจในการต่อสู้เพราะตัวเองเนี่ยเป็นทหารมาก่อนและมาได้ของวิเศษนะครับนั่นก็คือการกินข้าวเหนียวนะครับพอกินข้าวเหนียวเข้าไปแล้วตัวของเขาเนี่ยก็จะทนต่อการถูกยิงหรือการถูกทำร้ายนะครับไม่เป็นอะไรคือร่างกายเนี่ยเหมือนอยู่ยงคงกระพันนั่นเองเป็นข้าวเหนียวศักดิ์สิทธิ์ปลุกเสกนะครับแล้วท่าไม้ตายของเขาก็คือหมัดเขวี้ยงควายนะครับก็จะมีการหมุนตัวแล้วก็ต่อยนั่นเองก็คือเป็น character ของบักเสือหรือนักสู้พันข้าวเหนียวนะครับส่วนตัวของนางเอกก็คือพี่เชียร์ที่คำพรนะครับที่รับบทเป็นแสงระวีแสงระวีเนี่ยก็จะคือนักข่าวที่ซอกแซกไปทั่วนะครับไปทำคงทำข่าวจนสุดท้ายเนี่ยถูกตัวโกงตัวโกงจับตัวไปพระเอกนี่แหละตามไปช่วยนะครับพระรองเรื่องนี้ได้แก่พี่เคลลี่ธันทพัฒน์นะครับนั่นคือผู้กองสิงห์นั่นเองผู้กองสิงห์เนี่ยตอนแรกจะเหมือนเป็นตำรวจธรรมดาคอยตามล่าพวกฝ่ายตัวโกงนะครับแล้วก็ตามสืบว่าใครคือนักสู้พันข้าวเหนียวแต่ตอนหลังเนี่ยตัวเองเนี่ยได้ประสบอุบัติเหตุจนสะเก็ดระเบิดเนี่ยเข้าไปฝังอยู่ในสมองนะครับแล้วทำให้เขาเนี่ยมีพลังวิเศษกลายเป็นคนมีพลังจิตนะครับสามารถปล่อยพลังเพื่อสู้กับพวกผู้ร้ายได้นะครับส่วนคนที่จะมาคู่กับผู้กองสิงห์นะครับนั่นก็คือหมวดโรสนั่นเองที่รับบทโดยกี้ธัญชนนะครับหมวดโรสเนี่ยก็คือ ร้อยตำรวจเอกหญิงรสลินนะครับแล้วก็จะมีการปลอมตัวเป็นกุหลาบแดงด้วยนะครับเพื่อออกไปคล้ายๆกับไปเป็นซูเปอร์ฮีโร่เหมือนกันแต่คือฝีมือของตัวเองเนี่ยก็ยังไม่เข้าขั้นเท่าไหร่ในเรื่องนักสู้พันข้าวเหนียวจะมีตัวละครมากมายที่จะพูดถึงนะครับนอกจากสองคู่นี้แล้วก็ยังจะมีคู่อื่นอีกแล้วก็ยังมีตัวร้ายเดี๋ยวจะพูดถึงเฉพาะคนที่เป็นตัวร้ายเด่นๆแล้วกันเนาะส่วนคู่ที่สามนะครับก็ได้แก่น้องสาวของบักเสือก็คือมะลินะครับที่รับบทโดยใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนะครับสมัยเนี่ยใบเฟิร์นเนี่ยยังเล่นเป็นนางรองอยู่นะซึ่งตัวของมะลิเนี่ยก็จะคู่กับทองปลิวนะครับทองปลิวเนี่ยจะโผล่มากลางเรื่องนะครับรับบทโดยเขตธรเขตนะครับเป็นลูกศิษย์ของครูเขี้ยวนะครับที่รับบทโดยสมจิตจงจอหอนะครับสมจิตจงจอหอเนี่ยเป็นครูเขี้ยวที่ตอนหลังเนี่ยจะมาสอนท่าไม้ตายให้กับบักเสือนะครับเป็นท่าเข่าพญาไฟเพราะว่าตอนหลังเนี่ยฝ่ายตัวโกงเนี่ยดึงลูกน้องนะครับผมที่มาใหม่เนี่ยหลายคนทำให้บักเสือกับผู้กองสิงห์เนี่ยรับมือไม่ค่อยได้ทำให้บักเสือต้องไปเรียนเข่าพญาไฟเพื่อที่จะเป็นท่าไม้ตายอีกท่าหนึ่งนะครับตัวละครตัวต่อไปที่จะพูดถึงนะครับผมนั่นก็คือส้มสมฤทัยนะครับส้มสมฤทัยเนี่ยในเรื่องจะเป็นนักร้องนะครับที่มาหลงรักบักเสือนะฮะและสุดท้ายเนี่ยเขาก็ถูกสอนฆ่าตายนะครับสอนรับบทโดยพี่อู๋นวพลภูดลนะครับสอนเนี่ยจะเป็นลูกชายของกำนันฉับซึ่งคนที่ฆ่ากำนันฉันก็คือบักเสือนั่นเองนะครับและสอนเนี่ยก็มีความแค้นจนตัวเองเนี่ยไปร่วมมือกับผู้พันอำนาจนะครับที่รับบทโดยพี่เจตสัตวัฒน์นะครับซึ่งตอนหลังผู้พันอำนาจเนี่ยก็ได้เอาเหล็กไหลเนี่ยเข้าไปในตัวของตัวเองนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยก็แพ้ให้กับนักสู้พันข้าวเหนียวผู้พันอำนาจนะครับผมจะมีลูกน้องคนสนิทนะครับก็คือลิงลมนะครับที่รับบทโดยสมรักคำสิงห์ซึ่งตัวลิงลมเนี่ยก็จะมีของขลังอยู่ในตัวมีแบบมีวิชาอาคมก็คือมีลิงลมนี่แหละนะครับเวลาถูกปลุกขึ้นมาก็จะไปสู้แปลว่าเหมือนคนเล่นของทั่วไปนะครับและลูกน้องมือขวาของผู้พันอำนาจเลยนะครับนั่นก็คือมรกตนะครับหรืออีกอย่างหนึ่งที่ปลอมตัวไปเป็นเหมือนใส่หน้ากากไปสู้นะครับก็คือนางจิ้งจอกนะครับที่รับบทโดยมาริสาอานิต้านะครับตัวของมรกตเนี่ยคือกลางเรื่องเนี่ยก็จะถูกฆ่าไปแล้วและตอนหลังเนี่ยถูกนักวิทยาศาสตร์นะครับสร้างให้กลับมาเป็นเหมือนมนุษย์จักรกลนะให้กลับมาเพื่อเป็นเครื่องมือในการต่อสู้อีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนเพื่อนสนิทของบักเสือนะครับที่คอยผลิตอาวุธแปลกๆนะครับแล้วก็คอยช่วยเหลือบักเสือคอย support นะครับแต่ว่าตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้เก่งกาจในการต่อสู้อะไรนะนั่นก็คือเคนหรือตอนที่ปลอมตัวไปก็คือยอดมนุษย์กระปอมเหล็กนั่นเองนะเขาจะมีการใส่หน้ากงหน้ากากแล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์ออกไปช่วยบักเสือนะครับที่รับบทโดยพี่เหลือเฟือมกจกนะครับแต่สุดท้ายตอนจุดจบของตัวเองนั่นคือต้องมาตายนะครับเพราะว่าด้วยฝีมือที่ก็ไม่ได้เก่งอะไรนะครับเคนเนี่ยมีน้องสาวชื่อดอกสร้อยนะฮะที่รับบทโดยส้มณัฐวรานะครับซึ่งในเรื่องเนี่ยส้มก็เสียชีวิตนะครับผมจากการถูกฆ่าจากทางฝ่ายตัวโกงอันนี้ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของนักแสดงหลักๆแล้วนะครับนอกนั้นเนี่ยก็จะเป็นตัวของลูกน้องที่เป็นลูกน้องอีกทีหนึ่งนะครับก็อาจจะไม่ได้พูดถึงไปนะคุณลองคิดดูสิครับผมว่าถ้าเรื่องนี้เนี่ยนักสู้พันข้าวเหนียวเนี่ยจะกลับมาสร้างอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณอยากให้ใคร มารับบทเป็นพระนางนะครับตัวของพระเอกเนี่ยคือจะต้องพูดอีสานได้นะส่วนตัวนางเอกนะครับก็จะเป็น character แบบห้าวๆลุยๆหน่อยนะครับแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยตัวแสงระวีเนี่ยจะไม่ค่อยได้บู๊เท่าไหร่คือจะไม่เก่งการต่อสู้คือจะถูกจับไปแล้วจะไม่สามารถสู้กับตัวโกงได้เลยแต่สุดท้ายแล้วตอนจบเนี่ยตัวเองก็จะมีการจับปงจับปืนมายิงบ้างนะครับคือในเรื่องเนี่ยจะต้องให้บักเสือเนี่ยมาปกป้องตลอดนะครับซึ่งหลักๆในเรื่องนี้ดำเนินเรื่องเลยก็จะเป็นตัวของนักสู้พันข้าวเหนียวกับผู้กองสิงห์นะฮะที่คอยกำจัดพวกเหล่าร้ายนะครับนักสู้พันข้าวเหนียวก็เป็นอีกเรื่องนึงนะที่ในอดีตเนี่ยเคยสร้างเอาไว้แล้วก็สำหรับตัวผมเนี่ยดูเรื่องนี้แล้วก็เออรู้สึกว่ามันก็เวอร์เนี่ยแหละมันก็เวอร์เวอร์นั่นแหละแต่ว่าพอดูไปเรื่อยๆแล้วมันก็โอเคนะมันก็สนุกดีเหมือนกันนะครับอาจจะสำหรับตัวผมเนี่ยอาจจะเทียบเท่าไม่ได้กับพวกเรื่องเสือสั่งฟ้าที่ผมเนี่ยชอบมากนักสู้พันข้าวเหนียวเนี่ยจะค่อนข้างที่จะ over acting มากกว่าแล้วฉากบู๊ฉากอะไรเนี่ยอาจจะยังไม่ถึงนะผมยังรู้สึกว่านักสู้ข้าวเหนียวมันสนุกแต่ว่าก็ยังไม่ได้สนุกที่สุดเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถือว่าเออดีๆนะถือว่าเป็นเรื่องนึงที่ดีแล้วก็ดูสนุกถ้าถามว่าอยากให้กลับมาสร้างใหม่ไหมก็อยากให้กลับมาสร้างใหม่เพราะว่าอยากดูอีกนะครับอ่ะโอเควันนี้ถือว่ามาพูดคุยกันกับละครบู๊เก่าๆแล้วกันถ้าเรื่องนี้นะครับผมกลับมาทำใหม่คุณอยากให้เป็นใครก็ลองคอมเมนต์กันดูแล้วกันเนาะเนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดนะครับขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยกันอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ